สวัสดีค่ะ พบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PT Special ไทบ้านค่ะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยานะคะ เป็นทางผ่านนะคะที่ทุกคนสามารถแวะได้เลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนไม่ค่อยรู้จักนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 แห่งนะคะ ทุกคนที่พลอยจะมานำเสนอ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แวะเที่ยวจังหวัดพะเยาของเราก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกวานพะเยานั่นเองนะคะ กวานพะเยานะคะ เมื่อมาเที่ยวพะเยาจุดแรกที่ต้องไปเช็คอินก็คือกวานเลยทุกคน ถ้าใครไม่ไปคือพลาดมาก เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดที่ห้ามพลาด เพราะว่านอกจากจะขึ้นชื่อเป็นบึงแห่งพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ของภาคเหนือเลยด้วย และใหญ่เป็นอันดับ 4 ของไทยอีกด้วยค่ะ แถมยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วยนะคะทุกคน โดยเฉพาะยามอาทิตย์ตกดินนะคะ จะเห็นแสงของดวงอาทิตย์ อาทิตย์ที่ค่อยๆลับฟ้า โรแมนติกสุดๆไปเลยจ้า กวานพะเยาตั้งอยู่ตำบลเวียง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะคะ ทุกคนหาง่ายมากค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนั่นเองค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นักท่องเที่ยวและชาวพะเยานิยมมากนะคะ นิยมกราบไหว้เป็นอย่างมากเลย ขอพรอะไรก็ประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่องนะคะ พระองค์เป็นกษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งเมืองภูกามยาว พะเยาในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ซึ่งในสมัยที่พระองค์ทรงครองราชย์อยู่นั้น อาณาจักรพะเยามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก และยังเป็นที่เคารพนับถือมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะทุกคน ที่ตั้งนะคะอยู่ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นวัดติโลกอาราม หรือวัดกลางน้ำนั่นเองที่ชาวพะเยาเรียกกันบ่อยๆนะคะ วัดติโลกอารามเคยเป็นเนินสันธาตุท้ายหมู่บ้านฮ่องไฮ แต่กลับถูกน้ำกัดเซาะ ซึ่งพังทลายลงเป็นกองอิฐอยู่ใต้น้ำในกวานพะเยานะคะทุกคน ปัจจุบันได้มีการบูรณะขึ้นใหม่ ซึ่งยังอยู่ในบริเวณของกวานพะเยานั่นเอง การเดินทางไปวัดคือพวกเราต้องนั่งเรือข้ามผ่านกวานพะเยาเข้าไป บอกเลยว่าวิวสวยมาก มองไปทางไหนก็เห็นแต่กวานพะเยาอันกว้างใหญ่ไพศาล ถือว่าเป็นวัดกลางน้ำที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ อยากให้ทุกคนแวะไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตั้งอยู่ถนนเลียบชายกวาน ตำบลเวียง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะ เป็นวัดศรีโคมคำหรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดพระเจ้าตนหลวงที่ชาวพะเยาชอบเรียกกันนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวพะเยาเลย วัดนี้ไฮไลท์คือมีพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในล้านนาไทยนะคะ นั่นก็คือพระเจ้าองค์หลวงที่ชาวพะเยาเรียกกันนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาเลย และเป็นอาณาจักรล้านนาเลยค่ะ ทุกช่วงเทศกาลนะคะ พฤษภาคมของทุกปีจะมีงานประเพณีนมัสการพระเจ้าตนหลวงเดือน 8 เป็ง ซึ่งมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้สนุกกัน ใครจะมาช่วงนี้ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ และพระเจ้าตนหลวงหรือวัดศรีโคมคำนี้ ถ้าใครไม่มากราบไหว้บูชา แสดงว่ามาไม่ถึงจังหวัดพะเยาเลยนะคะทุกคน สถานที่ตั้งนะคะ ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน สถานที่ท่องเที่ยวของพะเยาที่น่าเที่ยวที่สุดนะคะ และเดินทางมาง่ายที่สุด สถานที่ต่อมานะคะ เป็นวัดพระธาตุจอมทองค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับกวานพะเยา ห่างจากตัวเมืองพะเยาเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกคน บริเวณรอบๆวัดจะเป็นป่าไม้ มีสวนรุกขชาติ เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นวิวทิวทัศน์แสนสวยของเมืองพะเยา และกวานพะเยาอย่างชัดเจน ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุจอมทอง เจดีย์ทรงล้านนาสูงกว่า 30 เมตร ตั้งสง่าสีเหลืองทองอร่ามงดงาม ชาวบ้านเห็นนิยมกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ใครพบเห็นผ่านมาก็จะเห็นจุดเด่น สีเหลืองทองอร่ามงามตานั่นเองค่ะ วัดพระธาตุจอมทองเป็นวัดสวยเก่าแก่ของพะเยา งดงามอลังการในแบบล้านนาเลยทีเดียว ที่ตั้งนะคะ อยู่ที่หมู่ 17 ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานั่นเองค่ะทุกคน เป็นสถานที่เด็ดที่ทุกคนต้องมาให้ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับฟังข่าวสารที่พลอยแนะนำและเสนอไป ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ให้กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พลอยทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง PT Special ไทบ้านให้พลอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย